สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OH! POR Channel กันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ โอ้โห วันนี้แอดออกไปนอกบ้านแป๊บเดียวเท่านั้นแหละเปิดในมือถือ ไม่หาที่อัดคลิปให้เพื่อนๆดูไม่ได้นะจ๊ะจนกลับบ้านมาเนี่ยรีบอัดไปเพื่อนๆฟังกันเลยทีเดียวนะจ๊ะเพราะว่าวันนี้น้องลิซ่าของเรานั้นมีเรื่องอัปเดตประมาณ 2-3 เรื่องนะคะจริงๆมี 4 เรื่องนะจ๊ะที่จะเอามาฝากกันในคลิปนี้นะครับถ้าฟังจบเนี่ยเราจะได้อัปเดตไปพร้อมกันอย่างแน่นอนเลยจ้าอ่ะเรื่องแรกกันเลยนะจ๊ะมีช่างภาพมือดีปาปารัสซี่เมืองไทยหรือคนทางบ้านของเราอีกแล้วนะจ๊ะ <laughs> ไม่ต้องจ้างนะอันนี้คือเห็นปุ๊บเอ้ยออร่าแรงปุ๊บถ่ายทันทีคุณแม่คุณลูกใส่หมวกน่ารักกันมากเดินไปเที่ยวที่เมกะบางนานะจ๊ะซึ่งต้องบอกว่าวันนี้น้องลิซ่าของเรานั้นก็ยังคุมโทนเป็นเสื้อสีขาวนะจ๊ะแล้วก็กางเกงขายาวแต่ไม่ใช่กางเกงยีนและดูจะเป็นกางเกงผ้ามากขึ้นคุณแม่ก็ใส่เสื้อผ้าแบบสบายๆตามคุณลูกเพราะว่าอากาศเมืองร้อนนะจ๊ะจะให้มาใส่ชุดมิดชิดก็ยังไงอยู่นะอากาศร้อนแล้วก็ฝนตกด้วยนะจ๊ะใส่หมวกมากันฝนนิดนึงเป็นห่วงนะจ๊ะลิซ่าจ๋า <laughs> เป็นห่วงคุณแม่ด้วยคุณแม่มาด้วยกันเขาดูแลกันดีอยู่แล้วสองคนนี้นะเพื่อนๆนะก็ไปช็อปกันที่เมกะบางนาหรือเปล่าแอดก็ไม่เคยไปเอาจริงๆนะแต่ว่าเห็นเขาเขียนกันว่าเมกะนะจ๊ะซึ่งคิดว่าจะเป็นเมกะบางนาแล้วก็กำลังเดินเข้าไปในซูเปอร์มาร์เก็ตไปในท็อปส์คงใส่ไปซื้อของมาทำกินมาทำปาร์ตี้กันเย็นนี้อะไรแบบนี้นะจ๊ะกลับมาถึงก็โอ้โหใช้เวลากับคุณแม่เนี่ยมากจริงๆนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่โอ้โหสองคนนี้เขาไม่ค่อยได้เจอเนาะเขาคิดถึงกันนะจ๊ะอีกคนนึงก็ไปดังรอบโลกไปเที่ยวรอบโลกคุณแม่ก็อยู่กับเพื่อนๆที่ไทยแต่ยังไงลูกสาวคนนี้ก็ต้องคิดถึงอยู่แล้วนะจ๊ะกลับมาก็กอดหอมกันให้เต็มที่นะเพื่อนๆนะหอมเผื่อด้วยนะคุณแม่จิตทิพย์ <laughs> อ่ะส่วนเรื่องต่อมาอันนี้ไม่มาบอกไม่ได้นะจ๊ะเพราะว่ามีตัวพ่อด้านงานแฟชั่นคนหนึ่งนะครับเขาออกมาโพสต์ถึงน้องลิซ่าของเราและแอดก็เลยเอามาฝากเพื่อนๆในวันนี้ให้หายใจหายคอแล้วก็ให้ชื่นอกชื่นใจไปพร้อมๆกันนะครับซึ่งเขาเนี่ยชื่อว่า Maxim Sapoznikov นะจ๊ะซึ่งเป็นชื่อทางรัสเซียนะครับและแอดก็เข้าไปสืบแล้วว่าเขาเนี่ยเป็นใครทำไมถึงเราต้องสนใจเขาด้วยนะเขาเนี่ยนะครับเป็น Fashion Insider นะครับเป็นคนที่อยู่ในวงการคร่ำหวอดในวงการแฟชั่นแถมยังเป็นเจ้าของแล้วก็เป็น CEO ผู้ก่อตั้ง F2 Max นะครับซึ่งเป็นบริษัทที่แบบว่าใหญ่โตมโหฬารนะจ๊ะเพราะว่าลูกค้าของเขาเนี่ยที่มาจ้างเขาทำงานครีเอทีฟต่างๆเกี่ยวกับแฟชั่นเนี่ยต้องบอกว่าไม่มีแบรนด์ธรรมดามี Prada มี Fendi มี Bulgari แล้วก็แบรนด์อื่นๆด้วยนั่นเองนะจ๊ะอ๋อโดยที่เขานะครับมาโพสต์ถึงความประทับใจที่ได้ร่วมงานกับน้องลิซ่านะครับโดยให้หัวข้อประมาณนี้เลยเขาบอกว่าเมื่อฤดูร้อนที่แล้วเนี่ยเราได้ถ่ายทำการนำเสนอคอลเลกชันใหม่สำหรับลูกค้าประจำของเรานั่นก็คือ Bulgari นั่นเองนะซึ่งในการนำเสนอเนี่ยมีทูตและหนึ่งในนั้นคือนักร้อง K-POP สุดวิเศษลิซ่า blackpink ฉันสนุกกับการทำงานร่วมกับเธอมากลิซ่าเป็นคนดีมากแต่มีช่วงเวลาที่ทำให้ฉันประหลาดใจแล้วก็เขาก็ถามตัวเองว่าแล้วอะไรที่ทำให้คุณประหลาดใจเหรอเขาก็ run วิดีโอที่แอดกำลัง run ให้เพื่อนๆได้ดูในตอนนี้ไปด้วยนะครับซึ่งข้อความเนี่ยให้แอดสรุปรวบยอดก็คือประมาณว่าโอ้โหทีมงานของเธอและการทำงานของเธอเนี่ยรวดเร็วเป็นอย่างมากจริงๆเรื่องนี้ก็เคยมีคนพูดไปแล้วนะแต่พอคุณ Maxim มาโพสต์อีกทีนึงก็เป็นการย้ำเตือนถึงความเป็น professional ของน้องลิซ่าว่าใช้เวลาไม่นานเลยทีเดียวในการทำงานในครั้งนี้นะครับเผลอๆไม่เกิน10นาทีด้วยจริงๆแล้วการเตรียมงานหรือถ่าย ad ที่สวยงามแล้วก็เป๊ะปังอลังการขนาดนี้เนี่ยต้องใช้เวลาบางที 2-3 ชั่วโมงหรือครึ่งวันแต่น้องลิซ่าของเราบอกเออคุณมาถ่ายตรงนี้หน่อยคือทีมงานก็ดูแลอย่างดีแล้วก็ไม่ให้มีใครเนี่ยมาอยู่ในบริเวณการถ่ายทำเลยนะครับทำให้งานเนี่ยราบรื่นแล้วน้องลิซ่าของเรายังหันมุมกล้องชึบชับชึบชับ inner สั่งมาค่ะหนูจัดให้ทุกโทนจัดให้ทุกแบบได้หมดเลยจะเอาแบบไหนคะจะเอาเซ็กซี่จะเอา fierce จะเอาหันหน้า90 180 องศา360 องศา บอกมาเลยค่ะ หนูจัดให้อะไรแบบนี้ซึ่งเขาก็บอกว่าการทำงานเนี่ยประทับใจมากๆ นอกจากเขาจะทำงานกับเซนดายาจากเขากับคนอื่นๆมาแล้ว แต่เขาก็ยกน้องลิซ่าเนี่ยมาพูดเปิดเป็นคนแรกเลยนั่นเองจ้าอ๋อไม่พิเศษยังไงก่อนจ้า อะไรประมาณนี้เพื่อนๆภูมิใจในตัวลูกสาวนะไม่ว่าจะทำงานทางด้านแฟชั่นทำงานทางด้านบนเวทีเป็นศิลปิน หรืองานหลักอย่างแม่ค้าน้องลิซ่าก็ทำได้ดีทุกงานโดยเฉพาะแม่ค้าเนี่ยอย่าหยิบอย่าจับอะไรนะจ๊ะพลัง super girl super sell out เนี่ยจะทำให้ของขายหมดไปจนได้นั่นเองจ้าแล้วจะมาแค่นี้ไม่ได้เพื่อนๆเพราะว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันเกิดของบุคคลสำคัญคนหนึ่งที่ใกล้ตัวน้องลิซ่าคอยดูแลน้องลิซ่าของเราเป็นอย่างดีมาตลอดนะครับนั่นก็คือพี่อลิสของเรานั่นเองจ้าเห็นเขาบอกว่าวันนี้เป็นวันเกิดของพี่อลิสนะเราก็มาฝาก Happy Birthday ผ่านคลิปนี้ซึ่งพี่อลิสก็คงฟังแอดไม่รู้เรื่องแต่เอามาบอกต่อกับเพื่อนๆกันแล้วกันนะจ๊ะส่วนอีกเรื่องหนึ่งเรื่องสุดท้ายนะครับแอดก็ยังคงมุ่งมั่นที่จะมาประกาศเรื่องนี้ถ้าเท่าที่จะทำได้ในทุกๆคลิปนะเพราะว่าล่าสุดน้องลิซ่าของเรานั้นพาเพลง Money เป็นเพลงที่ครองชาร์ตยาวนานบน Spotify Global Chart เนี่ยยาวนานถึง 257 วันทำให้เป็นสถิติที่ยาวนานที่สุดของศิลปิน K-POP ฝั่งหญิงนั่นเองจ้าแซง How You Like That ไปแล้ว1กรบนะจ๊ะอ่ะ stream มากขึ้นพนองลิซ่านะจะถึงพันล้าน stream กันแล้วสู้ทั้ง YouTube สู้ทั้ง Spotify กันไปเลยนั่นเองนะครับก็สำหรับคลิปนี้จะมาฝากกันประมาณนี้ถึงมาช้าแต่มานะจ๊ะใครคิดถึงแอดบ้างเนี่ยแอดคิดถึงทุกคนมากเลยนะ <laughs> วันนี้แอบไปดูหนังมาแอบบอก <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัว say bye ไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับจุ๊บ